เดี๋ยวนะ อ๋อ ไปกินข้าวเตี๋ยวน้ำบอ ที่ไม่ตอบคืออ่านไม่ทันเหรอ ไปค่ะ ไปไหนอ่ะ ให้ไปไหน สวยครับ โสดด้วยนะครับ คนดูน้อยอ่ะ สีผนังอะครับ อุ้ย แรงจังเลยอ่ะ ให้เธอไป สั่งดิ ไม่ทันแล้วงอนแล้ว เอามัทฉะน้ำผึ้งมะนาวพันธุ์ไทยอ่ะ คนลำพูนครับ เอ้ยพี่คนนี้ส่งของขวัญให้เยอะจัง ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ ไปไหนอ่ะ คนสวย ไม่สวยนะพี่ แค่สวยก็มีแฟนแล้วไม่มีใครเอาสักที ขอบคุณ ทำงาน อุ๊ย ตั้งใจทำงานครับ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรีบทำให้ เพิ่งมาเนาะ ทักทายครับคนสวย วันที่เจ็ดนี่เปิดสอบ หนูสอบไม่ได้แน่ๆเลย หนูก็เลยแบบ ยังชิลอยู่อ่ะ หนูก็อยากลองนะ แต่ เดี๋ยวหนูหนูหนูลองเปลี่ยนความคิดใหม่ก่อน พอเห็นหน้าหนึ่งบวกหนึ่งได้ห้าเฉยครับ นอกผมว่าหนูจะร้องผมว่าเหมือนคิดไปเองอะตอนแรกอะใช่ป่ะหนูไปสอบตำรวจเมื่อปีที่แล้วหนูไปสอบตำรวจไม่ใช่ปีที่แล้วดิปีก่อนที่เขาเปิดสอบหนูไปสอบของ กองร้อยน้ำหวานแล้วหนูสอบไม่ได้ หนูก็เหมือนหนูแบบ เฟลไปเลยอะแต่คิดดูตอนแรกจะไปสอบอำนวยการแต่อำนวยการอะ หนูสู้ไม่ไหวคนมันเยอะ เลยท้ออืม แต่หนูว่าเป้าหมายหนูคืออยากเป็นตำรวจนะแต่หนูสอบไม่ติด มีใครมีที่แนะนำที่สอบหรือที่ติวไหมหนูคิดอยู่ไม่ตำรวจก็ทหารที่หนูจะไปสอบต่อ แต่ว่าท้องถิ่นอาจจะไม่สักเท่าไหร่ เดี๋ยวปีนี้เปิดสอบน้ำหวานแล้วอ่ะ ทบยินดีต้อนรับ พี่จะให้หนูไปสอบที่ไหนดีอ่ะ หนูคิดว่าเอ๊ะหรือว่าหนูจะไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสอบทหารอ่ะ หนูยังลังเลหลายๆอย่างอุบลอุบลมาเลยน้องอุบลน่ะหนูก็อยากไปอุบลทางอุบลทางอุดรอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไปเที่ยวขอนแก่นกับนครพนมมาหนูก็ว่าว้าวดีนะตะวันแดงเขาดีจริงที่นี่มันไม่มีตะวันแดงอะดิ พี่ยัง